สบายดีพี่น้อง ยังสบายดียามเช้าพี่น้อง หมดแซวมึงทอนโตหมด คัดเอาแห้งอีหลีนี่ อยู่เล่มงอมๆอยู่เฮ้ย ปานนั้นมึงยังได้ให้ร้อยเมื่อวานนี่140 140 50กูเสือเศร้ามัดก็บ่ฮอด เศร้า10แรง10คันอย่างได้อีกอะ เตรียมไปโลกาอีกน่าจะแสนละหมดปลาโถอีหมดได้เท่าได้แหละ ได้200,000แล้วไปสองมื้อ 200,000ปลายแหละ เงินไปใช้ มึงคือกินหลายใช่หมด ไปได้ตะเขียบลูกไปใส่แล้วแม่คือบ่เห็นแหละ บ่ไปบ่หาหมดหาหมอบ่ ไปติแหละเมื่อยปานนี้แหละ เว้าไปหาหมอเลยยากยาก ตะเคียวก็เมื่อยแล้ว กินแนวสู้กำลังหลายแหละบัดนี้กินบ่ได้แหละ เอ็มร้อยกาแฟ กินแล้วก็ไปสวนมัน บัดนี้กินบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แล้วเมื่อยแล้ว ห้ามมึงก็บ่ใส่ถ้วยเนาะห้ามน้องมึงบ่ใส่จานเนาะ ข้าวกินก็หมด ไปได้กระตอก โอ้กินปลากระป๋องแต่เช้าแท้ แซ่บบ่ อีแม่เจ้าว่าสิเฮ็ดขั่วใส่วุ้นเส้นนะแม่ เส้นในตู้มันยังอันนั้นได้บ่เออ ป๋องหนึ่งมันกะแต่เก่านะตอนบากใหญ่เนาะ
ตอนน้อย
บัดนี้ตอนน้อย ตอนน้อยมันก็หลายตอน อันนี้คือแกงเห็ด
สี่ตอน
แซ่บบ่ มักบ่ ตื่นมาแล้วกินโลดแซ่บเดียวเด้ <laughs>
น้อย
สบายดีปะลุงกว่ากินปลากระป๋องปลาลุงค่ะ
สบายดีป่าลุง
นั่งงามๆพร้อม เออขัดตะบะดีๆ ไก่ตอกมาถาดำนา เมื่อหาหญ้าบะเขิง เที่ยวไปเที่ยวมา แล้วแต่อารมณ์ อย่าเสียจะส่งจะเสื้อมือนะ กินแล้วมาปั้นเขาแล้วทูใส่เขาแล้วกินเข้าปากคือเก่า จกมาสัก เฮาก็ทูๆใส่ปั้นในมือเฮาหั่นเด้ มันสิบ่แม่นสิทูใส่เขาในตีบ จกไปแล้วก็ เออหั่นเด้ จื้อไว้บัดนี้นะ สดน้ำมันใส่จ้ำละลายนี่กว่า อันนี้จ้ำน้อยๆมันได้สิแซ่บ คุยเอาโลด เออ เกลือมันนะครับ หากเกลือมันก็บ่กินบ่ได้ดอก มันคำน้อยๆ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง นอนฮ้อนมา 2-3 คืนแล้วป๊าดโธ่ ฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีนอนบ่ได้ นอนดึกตื่นสวยเอา กลางคืนว่าอย่าออกพากันออกมากางมุ้งนอนอยู่นอกได้มุ้งก็อันเดียว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็บ่เอามันออกมา นอนอยู่ใน คันแม่นนอนอยู่นอกมันก็เย็นอยู่ บ่อนเด็กน้อยหลินของหาน้อย บ่อนเขาหลิน น้ำป่าก็เบิดคือกัน
เบิดคักบ่
ซ้ำคักแล้วกูสิกินตอนเช้านี่บ่มีล่ะ หมด ใช้เงินโลกามาให้ป้าซื้อนมมึงดู
สบายดีป่าลุง
มาให้ป้าซื้อนมมึงดู
เอาเบิ่งในหนามุมมาเฮ็ดแน่ มันก็กินข้าวยา
อีหมด
ปะเตรียมเฮา
หน้าเต็มปูรูอยู่
เฮ็ดอี
เฮ็ดอีหยังล่ะ
อะดูลาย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 
อะไรทูหัวไว้
ทู หัว
ทูหัวไว้
อะทู
ไว้ไว้ขยันเจ็บ
หัว
กินข้าวกับหยัง
มือในขี้ข้าน
อืม
ปาก
เฮ็ดหยังอะนะ
หมดเอ้ยอ้า
ไปอยู่ห่มให้อีกบ่มึงน่ะ หมด ตีแน่ มาตีแน่เป็นหยังคือแดงเบิดละแข้งนี่
จัก
บ่
เดี๋ยวนี้หมออันผลิตตุ่ม
เสื้ออันนี้มันน้อยแหละ ผู้
โอ้ยหมด
ลงมาหยังเบิ่ง
กูกับข้านะมึงน่ะดื้อขนาดนี้
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
บ่อยากให้จับได้หมด
ขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ อยากมาหากูอันนี้นะ
เออ
กูหูอยู่ หืมกูบ่เอา
แพ้แล้ว
<laughs> อยากลงมาหากู
เจ็บ
มันอยากมาหากูฉุมมันอยากลงมาหลินนะ
เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วนะแลนผู้ หามันเนี้ยก็ไปให้มันแลนผู้
หมดมากิน
ไปลูกแลนให้มันน้ำใจ
ป้าอีหยังท้องกระแดงจนเบิดผู้ เสือนี่นะซูมันน้อยแหงแกะถิ่มนะ กูเลยไปตะมุนมัดนะมัน สิมีหยัง
อันนี้อยู่ในอันโฮมให้กะ ถ้าเพิ่แป๊บเดียวก็เอาปอนแป๊บลงก็นั่งโล
อืม
เปียกสูงนะ น้ำหมอกนะ
หมด
แล้วก็นะ หมดเลย
เทวดาคอยยังบ่ตื่นเลยหันเด้เพิ่นไปสะเฮ็ดหยังเนาะอันนั้นเนาะ ชอ หมุนเบิดแล้วดอกไม้คุณน่ะ โอ้ยตื่นมาแล้วกินนมรวมมันบ่บูดบ่อยากเอาเข้าตู้ให้แต่คืนก็บ่ให้เอาเข้า
ขยาว
อืม
วะหัวขอตีหัวเจ้าได้ จะมาถกมือปรับปรับขอ
มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูอีหมดมันสิไปโลกาอันนี้
หมดไปหาเงินก่อนเด้อสบายดีสบายดีพี่น้อง
อีไรสิไปนั่นอีหมดบ่
ไปบอก
ไล่ไปหาเงินก่อนเด้อ
บัวเรือแล้วขนาดมันไปเมื่อวานนี้มันยังบ่อยากมา
บ๊ายบาย
มันอยากอยู่ในอีหมด
ไปอยู่ห่มให้นะอีหมดบ่
อืม
อีหมดมันจองห่มให้เป็นต้นแล้วได้มัน
มึงก็นอนอยู่ห่มให้เลยตีมึงขึ้นไปนอนเฮือนเขาเฮ็ดหยัง
บอสรุป มันเกินไปสรุป
<laughs> บ่เกินนะนอนอยู่ห่มให้โลด
มันเกินไป สรุป
อืม
บ่เลว
อืม
มันอยู่ของกินขอกับบ่ทันได้อุ่นให้เจ้าทำได้เด้อ
เพราะ แม่เอาเบอร์โทรศัพท์ไปหาสเกิป
มาตีในหมด ขึ้นเด้อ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 
เดินทาง ไปประจนภัยไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เกือบไปใส่เกือบก่อน
โอ้หญิงข่อยตื่นมาแล้วนั่งดูดนมจุดจุด
ว่าลูกคนมีเงิน
โอ้ยนมเพิ่นทานมาดอกข้าสั่นก็บ่ได้กิน ก็มีอยู่เงินน่ะบ่อึดบ่อยากสาธุเด้ออย่าอึดอย่าอยากคือคำเว้า บ่มีก็เว้าให้มันมีเอานี่แหละ บ่อึดบ่อยากผู้ล้นเฮือนล้นซาน ล้นเฮือนล้นซานบ่ได้อึดนะพี่น้อง เงินเบิดและนำแถวหลุมนี่ นี่แถวขี้ดินนี่ก็เงินเบิด
ยังบ่อยากยังบ่อยาก
โอ้อีหมดเกือบก็บ่มีบ่หมด
ยังบ่อยาก
เด้ไก่กินปลากระป๋องนะ
บ่อยากลูกก็ได้
ไปเมื่อกี้นะประสานพูดแล้ว บือลงบือลงบือลง
มันน้ำหมอกกันลูก
เฮ้ย
เอามันย่างน้ำเอามันใส่น้ำหมอกแล้วมาจากย่างไว้ เอามาลงโลสมเอาอันหัวเข่ามันถือกับหัวน้ำหมอกนั่น เออให้มันเหยียบโลด
สั่งข้าว
ให้มันคานไปตามน้ำหมอกหัวเข่ามันจังแข็ง
โอ้ย
ย่างไว้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เออฮันเด ให้มันหลินกับน้ำหมอกนั่น
ใหญ่มาแล้วเอ้า มาเด้อมาเด้อใหญ่มาแล้ว
เออ
เออน้ำนี่
ร้อยนี่ร้อยนี่ร้อยนี่
น้ำน้ำ
หมดไม่ใช่ ไม่ใช่
เพิ่นว่าสิได้ไปได้นี่นะ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย เพิ่นไปรถจักรเพิ่นไปรถใหญ่น้ำเขาอะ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 
เพิ่นว่า
แล้วแม่กินข้าวกับปลากระป๋องน้ำไก่ แก้มนั่นลงมาอาบน้ำกับพ่อมื้อนั้นเลย สงสัยสิหยอกก็เลยสิเล็บพ่อหรือเล็บลูกและบาทนี่นี่
แพงไปคันนี่ลูก
บ๊ายบาย
ยังมือเขาบ่มี
แพงไปคันนี่ลูกแพงบ่ได้ไปคันนั่นเลย
หมด บ๊ายบาย
บายลอยไปหาเงินก่อนเด้อ
แต่อยู่ท้องกับป้าแย่ค่ะมดแดง ออกมาแล้วมึงก็ยังไปโลกก้าอยู่นะหมดเนาะ
ฮอดยามหากันไปหานั่นพี่น้องเอ้ย
อีลอยได้สะ สวัสดีปะลุงดูลูก เฮ็ดอะไรสวัสดีปะลุง เฮ็ดได้นมปะลุงได้ซื้อให้นะ เอาไว้ ตุญาดู สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงเนาะเว้าดู อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อ พอๆกันอีกคลิปหน้าบ่ว่าสิเป็นคลิปหยังคลิปหยังกะรอลุ้นรอเบิ่งรอชมไปนำกันขอบุญขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมพี่น้อง เห็นหน้าสิเวอยู่หากระตื่น ฮะ เบิดปลากระป๋องปองหนึ่งนะ ห่วย จะเรียกว่าเบิดอีหลีสะโถ